สังเกตเบื้องเลี้ยวข่อยหูจักอยู่ดอกแม่รุ่นรุ่นไหนก็ได้ รุ่นแรกของหมู่บ้านเนี่ย
เออมีสุรุ่นน่ะละรุ่นนี่ละรุ่นเพิ่นมีเงินเดือนกระไดจังบ่อึดอยู่อึดกินหันเจ้าสิเอาเมียกะเบิงรุ่นนี่ละอภินันท์เออรุ่นนี่รุ่นบ่อึดไว้อย่าไปหามักเด็กน้อยนะมันเปียงเงินเออเอารุ่นแม่เหรียญนี่แห้งบ่อึดบ่อยากตัวเอาเกี่ยวจังน้อยบ่เนี่ย
ว้ายสร้างว่าแต่รุ่นนี่แหละแห้งเปียงอ่ะ
ไปยังอ่ะ
บ่ท่านโดนกะลาแม่ของเงินเป็ดซื้อหมากเนี่ยแกงคุ้นเบิดหมากเบิดผู้เบิดจันวะ แล้วก็ปูนเบิดจัน <laughs> นี่แหละแห้งเปียงอ่ะ
ป้าโลนี่ซอยสิแต่งกันสิบ่เปื่อยเบิดติ
หามันเอ้ยเนาะ อาบัดนี้แม่เหรียญสิพาเกี่ยวผู้บ่าวหมอลำเด้อเออสิเป็นจังได ลูกสิเกี่ยวเพียเด้อคันลูกจับแก้มกับแม่เหรียญน่ะล่ะเป็นผู้จับก็ได้คันยับลงมาจับนะเออเขากับแม่แม่น่ะล่ะเป็นผู้จับ ยับลงมาอีกใต้ขากับแม่แม่น่ะล่ะผู้จับคือเก่าเด้อแม่เหรียญเด้อเอาเกี่ยวหมอลำผู้ชายจังน้อยบัดนี้มา โอ้ยทางข้างเห็นหมอลำบ่เนาะมาแงกเบิ่งคักเบิ่งแหน่แท้เนาะ ฟังเอาเด้อมาฟังก่อนแก้วฟังเอาเด้อมาฟังก่อนแก้วเป็นแก้วแก้วย้อยมาเด้อคนเอ่ยมาเด้อคนเอ่ยแก้วสารภาพก่อยฟังแล้วอร่อยหูมาพบพอยอสู้สู้เพิ่นผัวเขาจนนั่งมัวเมาลงมาละหุ่นยืนเสือเต็มที่เด้อข้าวนี่สตินางจังบ่เทียงมาเด้อพี่มาเด้อพี่มาเห็นสีกำแจงอยากแข่งอสอนเบิ่งอะเด้พี่เจ้านี่พี่เจ้านี่หรือสิตีว่าเกลูกพี่เลยบ่แลเร็วจะพวกแก้วใบหมอนบ่อ่อนตามาหนอมเอาหมูเจ้าเกี่ยวเด้อสันขอสิฟ้อนอยู่ไกลๆพี่ดอกขยาน
ให้แต่เงี้ยเปิ้นเว้ากันเองอ่ะล่ะถึกแล้ว
พี่เจ้านี่เกี่ยวทำแม่ได้มารับผู้หญิงไหมแล้วนะนะ
โอ้ยคันรุ่นนี่ให้ลูกขออ่อนขอย่อมเธอได้แม่เหรียญเลย
พี่เจ้านี่พี่เจ้านี่หรือสิตีว่าเกลูกพี่เล่บ่เลี้ยวเจ้าบ่เกี่ยวใบหมอนบ่อ่อนตามาดอมจอมใจเจ้าบ่ไม้เปียงเฮียง จอมใจเจ้าบ่ไม้เปียงเฮียงห่วงสิขอดมรักไว้ชายกูผู้ดีปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีเอาจับแก้มผู้บ่าวหมอลำกันนะฮอดมองจับเด้อบ่เนี่ยปีลีผู้แก้มเจ้าเอ้ยหอมเลยบาทเนี่ยบอกจับซื่อๆหอมเลย เอาอีกเที่ยวหนึง ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีจับแก้มเขาเบิ้งจับแก้มเขาเบิ้ง จับจับโอ้ย จะแม่นได้โอกาสเจ้าข้างนอกคอยบอกจับปานไหนกะหอมปีลีผู้แก้มเจ้าปีลี
โอ้ยเฝ้าจบถอก่อนนี่
ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีซ้ำนี้เจ้าสิบ่แลเลียวสิบ่ไม้คมแก่สันบ่แก้มลำทามหมอลำจะสิบ่อยากได้หมอลำจะสิบ่อยากได้เอาไปเป็นไพ่แม่เจ้าลองดูอดสะลองใจลูกเกิดพ่อบัวบานเย็นเห็นใจน้องละมองเมินเอินใส่เห็นใจน้องละมองเมินเอินใส่สิพอเทียมเจ็บแต่บ่นอไอซ้ำนางพอดอกตังหอมดอกกันให้กาดอกบัวพาลำเดินได้เกณฑ์ชนชมชื่นถ้ากินกินได้ละคือกับตีมหลอดบอกนั่นดื้อบอกว่าจอดใจชาวบ้านบ่เห็นเออ แต่มันเจ้าได้เปรียบมูคักซาแต่มูข่อยล้ำลอยห่านกับบ้านได้ดุ่มเขาจะเคลียร์อยู่
อย่าเบาดูฟ้าวล้ำให้มันแล้วนะ
พี่เจ้านี่พี่ล่ำจากสองเที่ยวก็ได้ตัวก่อนเนี่ยพี่เจ้านี่พี่เจ้านี่หรือสิติวาเกลูกเกเลบะเล่เหลวแต่พอแก้วใบมันว่าอ่อนตามานมจำใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงหวมจำใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงหวมสิขอรมรักไว้ชายกูพอดีแม่เหลียนหอดมองเจ้าอีกแล้ว ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีอาถ้าแม่หอดมองแก้มแล้วเนี่ย ปีลีผู้แก้มเจ้า ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีเออ แต่ว่าแปลกได้แม่จ๋าสมมตินี่ก่อนลำมองปีลีมันบอกวนมาดูป่ะนี่
โอ้ยมาดูแถวผู้มองนี่ก็ได้
เอามันหอดหมองมันเนาะ ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีซ้ำนี่เจ้าสิบอแลเหลียวสิบอไม้กลมจะฉันบอกแก้มอำทาม หมอลำจะสิบออยากได้ หมอลำจะสิบออยากได้เอาไปเป็นไพ่แม่เจ้าลองดูอดสะลองใจนูเกิดพระบัวบานเย็นเห็นแต่น้องละต้องเบิ่นเอินใส่เห็นใจน้องละมองเบิ่นเอินใส่สิบ่เทียมแต่แต่ว่าน้องไอ้ซ้ำนางพอดอกตังหอมดอกกันให้กาดอกบัวพาลำเดินได้กินชันชมชื่นท่านกินกินได้ละคือกับติมหลอดบอกนั่นเดือบอกว่าจอดใจชาวบ้านบ่เห็นสาวนางน้องสาวนางน้องบ่แม่นว่าเล่นเล่นเล่นและละขอฝากพระใบมิตรอาให้ติดผู้อาพละกอมกันเป็นก่อนไปนอนนำอายมีอลังของพี่ถึงเด้อพี่ถึงเด้อพี่ถึงสิมีหมื่นแต่สินำขัวป่าฟันหากมีสิ่งเกตกันอาปันต่อล้อโลดเอาให้จดละคะน้องจังสิยอมมันใดบ่สนใจมันและบ่หวังของมันง่ายสงครามเด้อสงห้ามเด้อสงครามญาติผู้ชายอาให้คนซาตึงซาแล้วจังสิหนี เจ้าเศรษฐีคอยสิตามไปส่งเจ้าเศรษฐีคอยสิตามไปส่ง ปอดปุ่งละบังไหมในอุราปอดปุ่งละบังไหมในอุราหรือว่าพันระยะของพี่จะเสียใจ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหม ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหมหรือว่าพี่เสียใจเมื่อไปเห็นหน้าแฟนรักแท้รักแน่ใจจงรักแท้รักแน่ใจจงหากคุณพี่ตกลงฉันจะไปส่งเธอรับรักบ้างไหมจะไปส่งรับรักบ้างไหมจะไปส่งคิวกุ้งขอจงปราณีหากคุณพี่เห็นดีขอให้จงบอกมาภาษาเกี่ยวภาษาเกี่ยวไทยเล่าสักแม่เพชรจังหวะบ้านแต่มาลงฟอนใส่กันใส่กันมาลงฟอนใส่กันนะ ขออนุญาตพี่น้องผู้อยู่หน้าฮ้านเด้อไอ้ควันบุหรี่สูบบุหรี่ขออนุญาตให้สูบด้านนอกก่อนเนาะเดี๋ยวจังมาฟ้อนหน้าฮ้านเพราะว่าพี่น้องเฮาผู้ลังคนกับแพ้อย่าสูบคือจังหมอลำนี่ละหมอลำกับแพ้แม่เออสูบได้แต่ว่าสูบบริเวณทั้งนอกแล้วจังเข้ามาข้างในเนาะพี่น้องเนาะจ้าเพราะว่าหน้าฮ้านมันหลายผู้หลายคนเออขัด กวนนั่นอย่าสูบแนงเถอะกะไอแม่อ้าวบัดนี้หาหมองอ้อยหมองลงมาแค้นบัดนี้มา แต่ละมือบ่ว่าแต่คนอย่าสูบได้แม่ขี้ไงก็มีหาลังบ้านก็ได้แต่ก็ได้โอ้ทนเอาเนาะพาพี่น้องมวนพาพี่น้องซืนมานี่มา อาลาฮานีฮานีขันมาหัวซ้ำนี่สาก่อนนอลุงสิจงก่อนหลังผู้ฟังมันเยินสิเดินไปหน้าหาก่อนละมาต่อเดินไปหน้าหาก่อนละมาต่อเอาละนออาละนอหานี่ฟังไว้บอนเดินหันนึกมาแล้วอากาศพายเพยเสียเลยเดินลงเป่าไปแค่น้อยอ่านหนังสือลายสอยเป่าแค้นเสียงพลอยพลอยเอ้ยเอ้ยเป่าแค้นเสียงพลอยพลอยสาวนางเจ้าเข้าใส่นี้ไปชมป่าไม่เป็นทันทีทันละผู้ออกจากหันกะเลยลำแลเดียวมีไก่ยอมหังบางแค่ทางกลางดาวจังละว่ามือขวาเอาลำดนหอมหัวละเฮอนั่นเด้อดังมือปีสมนังน้องนางเศร้าดงเอ้ยดงอะดงเอ้ยดงอะสร้างหอมอุดเอามีตั้งแต่แนวเดียวแนวเดียวแนวเดียวสาวนางเที่ยวทางลัดป่าพงดงกวางสกุณามันมองไปในดันป่าเหลือแม่นเสือสาสังละน้ำเป่าพีดพีหรือแม่นเสือสาสังละน้ำนอแนวคนจังในเอาต้นเที่ยวผู้เดียวเที่ยวนักหนูได้ยินเสียงน้ำมาเดินดันดันต่อยอนั่นนา นั่นนาขยโยกขายกย่างใหญ่เดินเลยบ่เศร้าได้ยินเสียงนกเขาแก้มบางงออมันมาอ่อแอขันงาให้ทั้งหัวบัดฟังไปฟังมาว่าเป็นเสียงชายเอิ้นว่านางเอ๋ยท่าแน่ อาแน่ อาแน่ว่าเป็นชายแท้แท้มาเอิ้นกูหาสานางยกโยธาข้าวหนึ่งเลยหายนกตายไว้มันตัวลอกกูเดินซาเสียงกระทาทางนามองก้อนน้องว่าอีมาลัดทัดท่าของแต่กลางนกอันนี้มันสั่งมากาวอังห้องว่าตักตักห้องลาผู้ใดนอปะเสียกไปผู้วูสู่สั่งจาคำนั้นเป็นตานาในนังกายจากกันก็เลยดันดวนไปสะเดเล่นตีแขนดีไว้ก่อนพอนานนา